อันนี้เป็นร้านที่แบบทุกอย่าง 5 รูปีนะคะ 5 รูปี อันนี้ก็เป็นขนม อันนี้คือที่เราเลือกซื้อไปเมื่อกี้นี้
लाइए।
อันนี้ ดัช บีช ติช จาลิช
45।
เบตาลิช ก็คือ 45
एक ही डालता हूँ मैं।
เอกบัส
ये खाइए, अच्छा बढ़िया है।
เยเมเลเมเลปาดแฮ
हाँ है, हाँ ले लिया, ले लिया। और क्या
อันนี้ก็คือเป็น
नीचे भी है।
ये लिया आपने?
นะ อันนี้ก็เป็นพวกเยลลี่นะคะ เป็นเครื่องเทศ เป็นเยลลี่ เยเอ็กออสปาจาโทกะ
अच्छा 50 हो गया।
จี ก็คือเราซื้อขนมเขา50
लीजिए।
รูปี นี่นะคะ เป็นแพ็กเกจฮินดีเลย ภาษาฮินดีนะคะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นที่เขากินหลังกินข้าว มีมัสซาล่าด้วย 5 รู ทุกอย่าง 5 รูปีนะคะ ร้านนี้เลย
ठीक है, मंगाता हूँ।
เยวาลาเกียฮะ
लो।
อ๋อ เป็นมัสซาล่านะคะพวกเนี้ย เยกะลำมัสซาล่าฮะนะ
मसाला है ये।
เป็นกะลำนะคะ เป็นมัสซาล่าแบบร้อน เยไกเซ่คาน่าฮะ ทันดูรี่
हंडिया मसाला पीस के और मैं हंडिया पका के उसमें डालना ऊपर से।
เยไฟวาลานะ ก็คือเอาไปผสมแบบทอดอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เขาไม่มีวิธีบอกเปล่าเนี่ย